สวัสดีครับผมนิว นครอินทร์พระเครื่องนะครับ วันนี้ก็ได้นำพระมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับแล้วก็จะมีวิธีการดูวิธีการสังเกตนะครับ ว่าพระแต่ละองค์เนี่ยมีลักษณะยังไงแล้วก็มีวิธีการดูแท้เก๊ยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นพระ 25 พุทธศตวรรษนะครับ ซึ่งพระ 25 พุทธศตวรรษเนี่ยก็สร้างในปีพ.ศ. 2500 นะฮะ นะครับแล้วก็มีเนื้อที่สร้างนะครับก็มีเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อนาคนะครับแล้วก็ มีเนื้อตะกั่ว แล้วก็มีเนื้อดินด้วยนะครับ นะฮะเนื้อดินก็จะมีลักษณะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะ เนี่ยนะครับเนื้อดิน นะมีเนื้อดินผสมว่านอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งลักษณะของ เนื้อดินก็ จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นะครับและที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ซึ่งเนื้อตะกั่วเนี่ยก็มีหลายบล็อกด้วยกันนะครับที่สร้างเพราะว่า จำนวนสร้างเยอะนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูองค์แรกนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นบล็อกที่หายากนะครับบล็อกหนึ่งนะฮะเรียกว่าบล็อกหางหงส์เนี่ยนะครับตรง ปลายจีวรเนี่ยก็จะมีจุดแหลมๆออกมานะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นะครับก็มีจุดแหลมออกมาเรียกว่าบล็อกหางหงส์นะฮะ ซึ่งก็อาจจะเป็น บล็อกที่หายากนะครับนิยมหน่อยอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับเห็นไหมฮะ ก็จะไม่ ชายจีวรก็จะไม่มีแหลมออกมานะฮะ เดี๋ยวผมลองเทียบให้ดูนะครับ องค์ซ้ายก็จะเป็นบล็อกหางหงส์ องค์ขวาก็จะเป็นบล็อกธรรมดาเห็นไหมฮะ ก็มีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะฮะ นะครับ แล้วก็มาดูองค์ต่อไปนะฮะองค์นี้ก็เป็นบล็อกที่หายากเหมือนกันนะฮะ เรียกว่าบล็อก เท้าบูทนะครับ เท้าบูทก็จะสังเกตดูตรงเท้านะครับก็เหมือนใส่รองเท้านะครับ เกิดจากการ บล็อกแตกนะครับก็เลย มีเส้นขึ้นมาเหมือนใส่บูทนะฮะ เขาเรียกว่าบล็อกเท้าบูท นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งบล็อกที่ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะครับ ของพระ 25 ศตวรรษ สังเกตดูนะครับ นะฮะหน้าตาคมชัดนะ จมูกโด่งมากนะครับองค์นี้ แล้วก็เบสิกก็จะเป็นตัดฉีกนะครับ พระปี 2500 นะฮะ นะครับ นะ ก็วิธีการดูของพระ25ศตวรรษนะครับที่ผมใช้ดูอยู่ก็ ดูผิวพรรณก่อนนะฮะ ผิวพรรณว่าเป็นพระที่ ได้อายุนะครับเป็นโลหะตะกั่วที่ได้อายุแล้วก็ลองพลิก กลับมา ตรงข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นแอ่งโค้งๆนะครับใต้ฐานนะ แอ่งโค้งๆนะครับแล้วก็จะมี เส้น ตรงมุมนะครับประมาณ2เส้นเนี่ยนะครับที่ผมใช้ดูประจำนะฮะ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมลองส่องให้ดูนะครับ เนี่ยนะฮะเห็นเส้นไหมฮะเส้นแตกออกมาประมาณ2เส้นนะครับ เนี่ยนะฮะ นะครับเป็นจุดตายที่สามารถใช้ดูได้นะครับ แต่ของเก๊ก็มีนะฮะพยายามทำเลียนแบบแต่ก็ไม่เหมือนนะครับของเก๊จะเป็นเส้นใหญ่ๆไม่คมนะฮะแล้วมันก็ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวมาดูอีกองค์นะ อีกองค์ก็ เดี๋ยวนะ ค่อนข้างส่องยากหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับมีเส้นแตกออกมาเห็นไหม2เส้นนะ2เส้น3เส้นแล้วแต่นะ ครับ มาดูองค์นี้นะฮะองค์นี้ก็จะเป็นบล็อกพระศกจุดนะฮะสังเกตตรงพระศกท่านก็จะมีจุดเกินมานะครับ องค์นี้ก็เรียกว่าบล็อกพระศกจุดอันนี้พบเจอเยอะนะครับบล็อกพระศกจุด แต่อีก2บล็อกก็ค่อนข้างพบเจอได้น้อยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ใต้ฐานก็จะโค้งๆหน่อยแล้วก็ มีเส้นแตกตรงปลายนะเห็นไหม2เส้น นะครับ นะฮะ อันนี้หน้าตา โอ้จมูกโด่งมากนะครับ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาดู องค์ต่อไปนะครับก็คือเบี้ยแก้นะครับอันนี้เบี้ยแก้ของหลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้วนะฮะก็ ในส่วนของเบี้ยแก้เนี่ยจะสังเกตว่า ลูกซ้ายมือและลูกขวามือเนี่ย สังเกตความเก่านะฮะลูกด้านขวามือจะมีความเก่า ก็คือจะเป็นยุคต้นๆของหลวงปู่นะครับ แล้วก็ลูกซ้ายก็จะเป็นยุคหลังๆแล้วนะฮะแต่ก็ทันหลวงปู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นยุคต้นแล้วก็ยุคปลายนะครับ มาดูลูกนี้ก่อนนะฮะ สังเกตดูลักษณ์ดูความเก่านะครับ ดู ในส่วนของ ลวดที่ใช้ทำเป็นห่วงนะฮะก็มีความเก่านะ นะฮะอันนี้เป็นยุคต้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นยุคปลายๆแล้วนะฮะ ดูลักษณะการถัก ดู การวางห่วงนะครับ นะครับยุคต้นแล้วก็ยุคปลายนะ เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็น ฤาษีเบิกไพร องค์นี้ก็จะออกที่ วัดสุทัศน์นะครับปี2485นะครับ นะฮะเหรียญฤาษีเบิกไพรก็ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะครับ หน้าตาคมชัดนะ พุทธศิลป์สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลัง หูเจาะปิ้นๆนะฮะ ความคมนะครับดูกระแสเหรียญโอ้โห เดี๋ยวโฟกัสนิดนึงนะ กระแสเหรียญคมมากนะฮะ เหรียญนี้แทบไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับ แต่อาจจะมีคราบมีอะไรนิดหน่อยตัวตัดนะ ตัวตัดเบสิกนะ ครับก็เหรียญฤาษีเบิกไพรนะครับอันนี้ออกวัดสุทัศน์ปี2485นะฮะ ครับมาดูเหรียญต่อไปองค์นี้ก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่คูหาสวรรค์นะครับ องค์นี้จะเป็นรุ่น2ซึ่งเป็นเนื้อพิเศษนะครับเป็นเนื้อสตังนะครับหรือเป็นเหรียญครุฑนะฮะ อันนี้ก็หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปลุกเสกนะครับออกในปี2523นะฮะ นะครับก็จำนวนสร้างก็ น่าจะหลักร้อยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจ นะครับข้อมูล สังเกตดูยังมีปีกครุฑอยู่ข้างๆนะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากนะฮะสร้างน้อยนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะไม่มีห่วงนะฮะ หรือเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญหายห่วง นะฮะตัวตัดเบสิกนะฮะตัดฉีก จะไม่มีห่วงอยู่แล้วนะครับเพราะว่านำเหรียญ ครุฑมาปั๊มนะฮะ นะครับดูตัวตัดก็ จะเป็นการตัดฉีกนะฮะก็ ตัดเบสิกนะฮะ นะครับดูง่ายมากนะครับความคมชัด โอเคนะอันนี้เหรียญ หลวงปู่กัวสวรรค์นะครับหลวงปู่สุดปลุกเสกนะฮะออกในปี 2523 นะครับ ใครเจออย่างนี้ก็ เช่าหาได้นะครับ นะฮะ เป็นเนื้อพิเศษนะครับ มาดูองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระกริ่งนะครับ พระพุทธนวราชบพิตรนะครับก็ องค์นี้ก็จะเป็น พระกิ่งที่ออกในปี 40 นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ ซึ่งพระชุดนี้เนี่ยสมเด็จพระเทพเททองนะฮะ ที่ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ก็พระเทพทรงเททองนะครับในปี 40 อันนี้เป็นพิมพ์จิตรลดานะครับ เนื้อเงินสวยมากนะครับ เนื้อเงินสร้าง 9,500 องค์นะครับ ก็สร้างไม่เยอะนะฮะ นะครับออกในปี 40 นะครับพร้อมเลี่ยมทองอย่างดีก็ ท่านใดสนใจก็สามารถ ทักเข้ามาทางเพจนิวนครอินทร์พระเครื่องหรือ ทาง LINE แอดก็ได้นะครับก็ @new19 นะครับ @new19 นะฮะก็ทักทายมาได้นะครับท่านใดสนใจ นะฮะ นี่เลี่ยมทองอย่างดีนะฮะ นะครับพระรุ่นนี้สร้างไม่เยอะนะฮะแล้วก็ พิธีใหญ่นะครับพิธีดีมากนะครับ นะฮะ ครับวันนี้ก็ได้นำพระ หลายๆรูปแบบหลายๆองค์นะครับมาให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับ ซึ่งสามารถนำไปพิจารณานะครับ ในการซื้อขาย เปรียบเทียบได้นะครับ ซึ่ง ก็ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทางเพจนิวนครอินทร์พระเครื่องได้นะครับหรือว่า ทาง LINE @new19 นะครับก็วันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ